If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know it, clap your hand. If you're happy and you know and you really want to show. If you're happy and you know it, clap your hand. โอเคนะก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้ผมอีกแล้ว alien zone นะวันนี้เป็นอัปเดตครั้งใหญ่ครับผมมี chat room เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็ re-rank แล้วก็มี Angel Pass มาใหม่นะผมแล้วก็มีชุดมาใหม่ต่างๆนานาเยอะเลยเป็นอัปเดตมาใหม่นะครับผมแบบ ยิ่งใหญ่มากนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามานั่งอธิบายกันเลยนะเดี๋ยวเรามาเติมด้วยนะผมแต่ว่าเติมเอาไว้ท้ายคลิปเลยแล้วกันนะครับผมใครที่อยากไปดูเติมก็กอไปท้ายคลิปนะผมแต่อันนี้ผมมาอธิบายก่อนนะครับผมเรื่องลง rank ครับผมอยู่ rank จาก Legend นะผมตกมาที่โก1นะครับผมแล้วก็จะมีปืน rank เข้ามาใหม่ มี AK47 กับ R93 ครับผม R93 ก็หน้าตาเป็นเงี้ย หูแต่สวยนะ R93 ดูดิ แต่มีโอ้โห ธีมนี่แบบ ธีมของปืนแนวเนี้ยของซีซั่นนี้เป็นไอ้นี่นะครับผมเป็นแนวคาวบอยนะครับผมนี่ก็เป็น AK ครับผมดูดิ สวยมากบอกเลย ดู อันนี้ก็จะเป็นปืนต่างๆนานานะนี่ผมไม่สนใจนะสองปืนนี้ มันดูแบบยังไงยังไงก็ไม่รู้นะโอเคก็ มีชุดด้วยนะผมนี่เป็นชุดของ rank Plat ครับผมเป็น ชุดคาวบอยหนึ่งนะส่วนชุด rank Di ก็จะเป็น คาวบอยเต็มตัวเลยนะผมแล้วก็มีปีกด้วยนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะผมก็ สำหรับ Angel Pass ไม่ใช่ Angel Pass ดิมันเรียกอะไรเนี่ย อะไรไอดอลวะ <laughs> ช่างมันนะครับผม ก็ มีตามนี้เลยนะผมซึ่งชุดนะผมมาใหม่ก็จะเป็นชุดนี้ครับผมแล้วก็ ถ้าเปิดอันนี้ผมแนะนำให้เปิด 1,500 เพชรนะผมถ้าเปิดแบบ800 เพชรผมไม่แนะนำนะเพราะมันถูกมากแล้วก็แบบ มันแบบมันไม่ได้ของตามเนี้ยคือแบบถ้าเปิด800 เพชรมันไม่สามารถเปิด 1,500 ได้นะทุกคน 1,500 จะได้กระเป๋าติดหลังครับผมแล้วก็ได้มันกรอบรูปนะผมให้เราแบบรู้ว่าเราแบบเป็นคนเปิด 1,500 นะเว้ยอย่างเงี้ย นะครับผมก็ตามนี้แล้วกันนะผมแล้วก็จะมีปืนพกครับผมปืนพกก็ของ ดูดิแบบ สวยมากดู เรืองแสงด้วยอ่ะสวยมากเลยดู แบบดีนะแล้วกางเกงนะครับผม นี่รองเท้าครับสวยบอกเลยสวยนี่แต่งครบเซต นี่ครับผมหน้าตาเป็นงี้เลย ถ้าครบเซตนะขาดแว่นตาเดี๋ยวใส่แว่นตาใส่ไม่ได้ด้วยกู <laughs> ไม่เป็นไรท่าเต้นนะผมสวยงามมากดูดิ โหดู นี่เป็นไง ท่าเต้นนี้เป็นท่าเต้นของ เหมือนจะเป็นตัวผู้ชายนะผมแต่ว่าออกแนวตุ๊ดๆนิดนึงนะเพราะว่าผู้ชายผู้หญิงเนี่ยท่าเต้นมันใช้ร่วมกันได้นะผมแต่ว่ามันจะดูออกโดย รูปภาพท่าเต้นนะผมรูปภาพท่าเต้นถ้าเป็นรูปผู้หญิงมันก็จะเต้นเป็นของผู้หญิงนะทุกคนดูดิเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นรูปผู้ชายเนี่ยคนผมสั้นนะผมดูแบบดูเงาเอานี่เป็น ผู้หญิงครับผมนี่อันนี้ Angel Pass เนี่ยผู้หญิงนี่ผู้ชายครับผมผมสั้น ดูจากทรงผมอะไรเงี้ยดูทุกคน ส่วนทรงเอวแต่นี่ผมดูไม่ออกว่าผู้ชายผู้หญิงวะ แป๊บนึงนะ ผู้ชายแหละผมมันแบบหัวเกรียนๆอะนะครับผม ก็ตามนี้แล้วกันแล้วก็มีปืนในเวล35ผมนี่ก็เป็นปืนโอ้โหแบบสวยงามดูดิ เป็นปืนอะไรเนี่ยดูก่อน SCAR นะครับผม SCAR Idol Angel Pass เอ้ยไม่ใช่ pass season นี้ขอเป็นมันแบบแนวไอดอลนิดนึงนะครับผมดูดิ เป็น SCAR หูสวยมากดูแล้วก็แบบเป็นแมวนีออนเยโดสวยมากทุกคนติดหูนี่ นะจี้ติดคอนี่ทีเด็ดทุกคนนี่คือเซตของมันนะครับผมนี่ดูดิ เซตของอันสุดท้ายคือแบบชุดสวยมากทุกคนแบบยิ่งชุดผู้หญิงนะสวยกว่านี้อีกนะครับผมบอกเลย เป็นอะไรที่โคตรงดงามนะครับผมก็ แล้วก็มีนี่นะครับผมเรื่องร้านค้าของ Idol Pass อะไรอย่างงี้อ่ะผมจะเรียก Idol Pass แล้วกันก็จะมีเป็นทรงผมมาใหม่ครับผมแล้วก็ทุกอย่างก็เหมือนเดิมเลยแล้วก็มีอันนี้มีอันนี้ด้วยเป็นโทรโข่งรู้สึกจะเปลี่ยนรูปแบบโทรโข่งเป็นรูปแบบนี้แล้วมั้งครับผมเป็น Elite นะครับผมชื่อ Elite นะก็ทรงผมเป็นทรงผมแบบ เงาเงาสะท้อนแสงนิดนึงอะแต่สวยครับผมบอกเลยนะ chat room ก็มีห้องครับผมให้เราไป quick join เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปแยกที่ผมไปเกรียนคนใน chat room หรือไป ทำ อัดคลิปต่างๆใน chat room นะผมจะทำคลิปแยกไว้เลยนะผมเรื่องโหมดไก่ตอนนี้มีโหมดไก่อะไรเข้ามาก็ไม่รู้นะซึ่ง อะไรวะเนี่ยมันเหมือนโหมดไก่มาใหม่ครับผมแต่ยังไม่เปิดให้เราเล่นนะแล้วก็มีชุดมาใหม่ นะครับผมชุดมาใหม่ก็จะอยู่ในนี้เลยในสุ่มนะผมนี่ วิธีได้ก็คือเราต้องเก็บแต้มนี้ให้ครบนะผมแล้วก็เก็บชิ้นส่วนชุดนะแล้วก็ไปแลกกันตรงนี้นะเดี๋ยวพาไปแลกนี่ดูจะมีชุดแบบ4รูปแบบนะก็เป็นหน้าตาอย่างนี้เลยดู มีสีเขียวอันนี้สีม่วงครับผมนี่สีเขียวและนี่สีฟ้าและที่แรสุดคือสีแดงครับผมคือมันจะใช้เยอะมากแล้วมีท่าด้วยดูดิสีแดงคือเท่มากดูผมว่าจะเอาอยู่นะรอแบบเรามีตังค์เติมมัน <laughs> ตอนนี้แบบตังค์ไม่ค่อยมีนะบอกเลยก็ตามนี้แล้วกัน แล้วก็มี อีเวนต์มาใหม่อีกนะครับผมก็เป็นอะไรวะอ๋อไม่ใช่ นี่ครับผมเป็นอีเวนต์ของแต่งงานอ่ะเกมนี้มีการแต่งงานนะผมแล้วก็จะมีให้รับของจนมันได้ชุดนะผมชุดคู่เสื้อคู่สำหรับใส่กับแฟนนะผมสวยๆเลยนะ ตามนี้แล้วกันนะผมก็ ไม่น่ามีอะไรมากเดี๋ยวเราไปต้องไปเติมกันเลยได้ไหมไป เดี๋ยวดูกันนะมีอะไรอีกไหม ไม่น่ามีแล้วทุกคนแต่ว่าชุดนี้สวยมากบอกเลย ไหนเนี่ยผมอยากได้มากเลยดูชุดผู้หญิงแบบ ดู dark อะดูเท่อะบอกเลย แล้วก็มีกรอบรูปนะโอ้โหกรอบรูปคือสวยสวยหมดทุกอย่างเลยในนี้เดี๋ยวพาดูของรางวัลบ้างทรงผมนะผมสวยอะเฮ้ยนี่มันชุดแรงนี่ว่า ใช่ทุกคนมีโอกาสได้ชุดแรงด้วยนะในเนี้ยสุ่มไปสุ่มมาไปมาได้ชุดแรงนะเว้ยไม่ใช่เรื่องนะเฮ้ย อยู่ไหนวะนี่ครับผมนี่เราต้องสุ่มเราจะได้กล่องนี้เราก็สุ่มจากกล่องนี้อีกทีหนึ่งนะกล่องนี้ก็แบบทรงผมอ่ะผมอยากได้ทรงผมแค่นั้นแหละชุดเนี้ย ทรงผมมันสวยนะครับผมก็ ไปเติมกันเลยดีกว่านะตอนนี้มี900กว่าเพชรนะแล้วก็ไปเติมมามันได้กี่เพชรมาไป Richman Shop เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100% เติมคุ้มก็เติมเองแน่นอนเพียงแค่ใช้เลข UID และชื่อตัวละครเพียงแค่นั้นสำหรับการเติมครั้งแรกในบัญชีคุณนั้นได้รับโบนัสเพชรเพิ่มฟรีๆไปเลยนอกจากนี้ยังมีการเติมเกมคุ้มๆอย่างอื่นอีกมากมายที่รอให้คุณไปเลือกสรรกันเองเพียงแอด LINE @richmanshop อย่าลืมแอดนะเฮ้ยหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมเติมเพชรเป็นเสร็จที่เรียบร้อยนะผมอยู่ที่ 5,252 เพชรนะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมานั่งสุ่มชุดก่อนเลยมา ชุดนี้แบบสวยมากอู้หูแต่ผมไม่รู้นะใช้เท่าไหร่ผมเตรียมมา 5,000 เพชรเองอะไม่รู้จะพอหรือเปล่ามาข้ามข้าม CG ไปเลยนะผมข้ามไปเลย ยืนยันครับผม จัดไปแล้วตอนนี้ได้เพชรอันนี้มา2อันนะครับผมแล้วก็ บัตรปืนเพียบเลยรอบ2ครับโอเคผมได้ชุดมาแล้วนะได้ชุดอันนี้นะผมหนึ่งเป็นชุด1อันนะผม อันนี้เป็น ไว้ตอนประกาศครับนี่ผมให้ดูนะตอนประกาศเป็นยังไงเดี๋ยวผมกดคลิกให้ดูเลย นี่ผมเนี่ยตอนประกาศมันสามารถเลือก รูปร่างหน้าตาได้เลยนะทุกคนดูดิ ให้แบบมันสวยขึ้นไงทุกคนมาก็เดี๋ยวมาสุ่มต่อกันเลย ตอนนี้เสียไปทั้งหมด 1,000 เพชรแล้วนะครับ1,000 เพชรแล้วก็โอเค สุ่มต่อ เกลือเฮ้ยนี่เกลือจังวะ โอเคได้ชุดมาอีกอันหนึ่งครับเฮ้ยแต่ผมไม่ได้เพชรเลยอ่ะ เดี๋ยวนะผมไม่ได้เพชรเลย ไอ้เชี่ยจะพอเปล่าวะ ขาดชุดอันนึงแล้วก็เพชรอีก4อันเลยเหรอโอ้โห ตอนนี้เสีย 2,000 เพชรแล้วนะ 2,500 ครับผมเพชรไม่ออกเลยเหรอเอ้ยเอาดี ออกอีกหนึ่งครับผม เฮ้ยเหี้ย 3,000 เพชรแล้วนะทุกคน เริ่มเกลือแล้ว โอ้โหไม่ออกทุกคนมันไม่ออกเลยอะผมขอสุ่มแบบไม่ข้ามแล้วกัน จริงๆมันหนักเกินทุกคนไม่ออกเลยว่ะ โอเคเพชรออกอะ เฮ้ยคุณผมขาดแค่ชุดแล้วป่ะใช่ไหมตอนเนี้ยผมน่าจะได้ชุด แต่ไอ Angel Pass ไว้อีกทีหนึ่งแล้วทุกคนเดี๋ยวผมค่อยเติมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็เรื่อง เฮ้ยชุดไม่ออกว่ะ เอาดี เฮ้ยทุกคนชุดไม่ออกเลย เฮ้ย เอาดี เดี๋ยวก่อนโอ้โหเพชรที่ใครอีก2อันนะแล้วผมสุ่มได้แค่2รอบแล้วด้วยทุกคน ไปวัดดวงไว้ทุกคน1อันแล้วทุกคนขอชุดอันนึงเลยคือดีมากเลยชุดอันนึงแล้วก็เพชรอีกอันนึง โอ้มึงเฉี่ยวชุดหลายรอบจังวะ เอ้ยได้ชุดแล้วทุกคนเพชรอันเดียวเพชรอันเดียวผมได้เลยเพชรอันเดียวเลยเพชรอันเดียวเลย โอ้กูขอร้องละไอ้เหี้ยเหลือกู600เพชรก็ได้เนี่ย โอ้โหเอ้ยไอ้เหี้ยรอบสุดท้ายแล้วยังไงอะขอเพชรอันเดียวเลยรู้เรื่องเลย เพชรอันเดียวเรื่องจบอันเดียวเรื่องจบ เรื่องจบปะ จบปะ เฮ้ยทำจริง ทำจริง โอ้เพชรอันเดียวเอง กูได้แล้วทุกคน <laughs> กูลุ้นตัวแทบบิดไอ้ห่าได้มาแล้วทุกคนอุ้ยอุ้ยได้แล้วได้แล้ว กดใช่มาครับ แลกเปลี่ยนเลยทุกคน ถาวรอันหนึ่ง <laughs> โอ้โหหมดไปที่ 5,000 เพชรนะผมโอ้โห ดวงผมแบบ ไม่แข็งเลยว่ะทุกคน ผมว่าน่าจะมีคนหมดน้อยกว่านี้นะ ดูแบบตำนานเยโด แล้วก็ ไปดูเรื่องร้านค้านะมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะก็มีปืนเป็นสายลุงนะผม2เซตนะผมแล้วก็มีชุดเข้ามาใหม่นะเป็นชุด เหมือนจะเป็นน้ำแข็งมาเดี๋ยวดูก่อน ใช่ครับผมเป็นไม่ใช่น้ำแข็งดีเป็นสไตล์ street แนว street นิดนึงนะครับผมแบบ แนว street อะ <laughs> แล้วก็แต้มชุดนี่มีให้แลกมา2 4 6อันปะวะไม่6 1 2 3 4 5 6 7 7อันนะผมมีให้แลกมาใหม่7อันนะทุกคนแต้มชุดโอ้ตอนนี้ผมก็ได้ชุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโอ้โหหนาๆไป คือแบบคือดีอะทุกคน แล้วก็แบบได้อันนี้มา13อันโอเค บัตรอัพปืนมี17โอ้โหกูแบบรวยมากทุกคน <laughs> นะก็ ประมาณนี้ก็งามแล้วป่ะทุกคนใช่ไหม เดี๋ยวผมขอถือปืนอื่นไหมมันจะได้ดูแบบดูเข้า ถือปืนนี้เข้าป่ะ แป๊บนึงนะทุกคน ให้มันทำท่าเสร็จก่อนไม่เข้าเลยทุกคน เฮ้ย HK ค่ะ HK ดำเข้าทุกคนผมถือ HK ดำแล้วกันนะก็เดี๋ยวเรื่อง chat room นี่ผมไปเกรียนคนในนี้อีกทีหนึ่งผมพอจะคิดวิธีเกรียนออกบ้างนะครับผมแต่ก็ วันนี้มาเปิดชุดให้เห็นกันแค่นี้ก็พอแล้วกันทุกคนแล้วก็เด็ก 5,000 เพชรเดี๋ยวผมเติมส่วนตัวเองนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เปิดให้ทุกคนดูนะก็ผมจะเติม 1,500 เพชรแล้วแหละ <laughs> เปิดมาเวล10ว่าผมจะเอากระเป๋าด้วยไงไม่ใช่อะไรก็ประมาณเท่านี้แล้วกันก็ใครชอบก็ ฝากกดไลค์ใครไม่ชอบฝากกด subscribe นะสำหรับนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ จุบุจุบุอย่าลืมดูผมเกรียนคนนะ <laughs>